โทนี วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะได้ออกมาประกาศขอยุติชั่วคราวนะคะในการทำรายการ Clubhouse ตั้งแต่วันที่สองเมษายนที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ค่ะโดยให้เหตุผลว่ากำลังเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งมีการแข่งขันกันสูงดังนั้นเขาไม่ต้องการให้รายการนำไปใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์ค่ะเมื่อคุณทักษิณประกาศยุติการทำรายการลงชั่วคราวเท่ากับเป็นการลดความสุ่มเสี่ยงให้กับพรรคเพื่อไทยที่จะถูกฝั่งตรงข้ามหยิบยกไปร้องกกต.ให้มีการยุบพรรคตามมาแต่ดูเหมือนว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนจะไม่เชื่อเช่นนั้นนะคะโดยคุณจตุพรเพิ่งออกมาไลฟ์สดค่ะแล้วก็ระบุว่าเขาไม่เชื่อว่าคุณทักษิณจะทนได้นานขนาดนั้นอีกไม่นานก็ต้องตบะแตกนะคะออกมาพูดก่อนวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะโดยคุณจตุพรระบุว่าผมเชื่อว่ามีบางฝ่ายต้องการให้ทักษิณออกจากถ้ำก่อนกำหนดย่อมมีวิธีลากออกมาให้ได้ดังนั้นจากนี้ไปจะมีการรุกให้ทักษิณตบะแตกเหมือนเดิมผมเชื่อว่าทักษิณอดทนได้ไม่ถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมมันจะมีแต่ตัวยั่วในเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นฝั่งตรงข้ามรู้ดีว่าจะตีตรงไหนจนทนไม่ได้แล้วทักษิณก็จะออกมาขณะที่คุณทักษิณต้องยุติการทำรายการเพื่อลดความสุ่มเสี่ยงให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะอีกด้านหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยค่ะกำลังเตรียมเดินหน้าหาเสียงกันด้วยความปลอดโปร่งและก็ดูเหมือนจะราบรื่นกว่าที่ผ่านมาค่ะโดยล่าสุดเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาศาลแพ่งมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวห้ามไม่ให้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองกล่าวหรือกระทำการใดๆเรื่องกัญชาพาดพิงถึงพรรคภูมิใจไทยจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นแม้งานนี้คุณชูวิทย์นะคะจะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยใช้กฎหมายมาปิดปากเขาก็ตามแต่สำหรับพรรคภูมิใจไทยค่ะมองว่านี่คือการใช้กฎหมายเพื่อปกป้องพรรคต่างหาก สำหรับพรรคภูมิใจไทยนะคะวันนี้ต้องยอมรับค่ะว่ากำลังเป็นพรรคที่เนื้อหอมหลายพรรคค่ะต้องการจีบให้เข้าร่วมรัฐบาลในขณะที่พรรคเพื่อไทยเองถือเดิมพันสูงสุดค่ะไม่ว่าจะเป็นการประกาศจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวหรือการผลักดันให้คนในครอบครัวชินวัตรขึ้นเป็นนายกคนที่สามสิบค่ะแต่เมื่อวันนี้คุณทักษิณต้องเงียบนะคะก็ทำให้กระแสพรรคอาจจะลดลงค่ะแต่หากคุณทักษิณออกมาพูดอีกก็อาจจะเป็นการดึงพรรคเพื่อไทยกลับเข้าสู่ Killing Zone นะคะเท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะพลิกไปทางไหนก็ดูจะยากลำบากไปทั้งสิ้นค่ะ